พอล่องมาผ่านบริเวณหน้าวัดโกกกากแห่งนี้ในอดีตเนี่ยมันเกิดลมพายุรุนแรงจนไม่สามารถจะเดินเรือต่อไปได้นะครับเอาหลวงพ่อที่เป็นองค์ศิลาแรงเนี่ยขึ้นกดไปยกไม่ขึ้น ยกองค์ท่านไม่ขึ้นก็เลยมีชาวมอญหนึ่งในนั้นนะครับตั้งจิตอธิษฐานความศรัทธาในบารมีของพ่อปู่ก็เลยมากราบไหว้ขอพรว่าถ้าหายจากโรคเหล่านั้นนะครับก็จะมาสักการะขอพรจากหลวงปู่นะครับพอขอพรกันแล้วเนี่ยก็ประสบความสำเร็จหายจากโรคเหล่านั้นกันก็เลยนำทองเนี่ยมาปิดตาหลวงพ่อปู่อยู่ข้างบนหลวงพ่อปู่อยู่ข้างบนก็เลยมีการความคิดว่าจะยกพระอุโบสถขึ้นก็เลยเป็นที่มาของการสร้างโบสถ์ซ้อนโบสถ์เดี๋ยวเราขอพรองค์พญานาคนะครับเป็นบันไดสวรรค์ขึ้นไปดูพระอุโบสถบนสวรรค์เหมือนในทุกคลิปนะครับที่ผมจะเปิดไพ่สื่อสารพลังงานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับองค์หลวงพ่อปู่ให้นะขนาดของเสาพระอุโบสถก็เป็นไม้สักทั้งต้นนะครับประมาณ 800,000 กว่าบาทต้นหนึ่ง บ่งบอกความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อปู่ที่ศรัทธาของมหาชนมากๆนะครับ Answer Tarot พามู EP นี้นะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ฝั่งท่าฉลอมนะ เรากำลังจะพาทุกคนไปกราบนะครับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าหลวงพ่อหลวงปู่นะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามนี้นะวัดกกกากนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนข้ามเรือไปนะทำไมถึงพามาไหว้วัดนี้รู้ไหมครับพระพุทธรูปองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆเราจะเดินเรือสมุทรเนี่ยนะครับน้ำท่าจีนตรงนี้นะครับออกไปอ่าวไทยตรงนู้นนะครับก็จะต้องนมัสการกราบขอพรกับหลวงพ่อก่อนทุกครั้งบางคนบางท่านนะครับจุดประทัดก่อนออกเดินเรือด้วยใครผ่านรถผ่านไปผ่านมาหน้าวัดก็ต้องบีบแตรสักการะหลวงปู่ก่อนและที่สำคัญโบสถ์ฝั่งตรงข้ามนี้เป็นโบสถ์ซ้อนโบสถ์ด้วยมีที่มาที่ไปของการสร้างด้วยนะครับ สำหรับวัดโกกากนะครับพระอุโบสถหลังนี้นะครับหรือวัดแห่งนี้นะเป็นวัดเก่าแก่
สันนิษฐานนะครับว่าสร้างขึ้นในปี 2375
ซึ่งปีพ.ศ.นั้นเนี่ยยังไม่มีหลักฐานชัดเจนในพ.ศ. 2423เนี่ยได้พระราชทานวิสุขันธสีมานะสำหรับโบสถ์หลังเก่าตรงนี้นะครับในสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้เป็นไม้แบบนี้นะครับเป็นปูนนะเป็นปูนในสมัยที่เสด็จพระพี่นางได้เสด็จมาเนี่ยนะครับเสด็จแปลว่าในขนาดนั้นก็ยังเป็นปูนอยู่นะครับจากภาพเล่าเรื่องนะครับก็เลยตรงนี้เคยเป็นปูนมาก่อนนะครับด้วยความศรัทธาของศิษยานุศิษย์และคนที่ประสบความสำเร็จจากการขอพรกับองค์พ่อปู่ก็เลยนำไม้สักแกะสลักมาประกอบจนโบสถ์หลังนี้ดูเป็นไม้ทั้งหลังเลยนะครับความพิเศษของโบสถ์หลังนี้นะครับด้วยความที่ว่าเป็นศิลปะของชาวจีนนะครับและชาวมอญเนาะก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนเก๋งจีนนะครับมีเสาเอียงๆขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็มีนะครับเจดีย์เมื่อก่อนจะมีเจดีย์อยู่หน้าวัด3องค์ด้วยกันหน้าเจดีย์เนี่ยก็จะมีเรือสำเภาก่ออิฐถือปูนนะครับอยู่หน้าเจดีย์ด้วยนะแต่ณปัจจุบันนะครับเรือสำเภาเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอยู่แล้วเหลือแค่เจดีย์แล้วนะครับเพราะว่ามันเคยเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับในสมัยอธิการโตเจ้าอาวาสนะครับทำให้หลายๆอย่างในวัดเนี่ยสูญสลายหายไปเหลือเพียงสำคัญสำคัญก็แค่โบสถ์นะครับ และที่สำคัญนะถ้าทุกคนได้ยินเสียงบีบแตรในขณะที่เรานั่งอัดอยู่เนี่ยเพราะว่าตรงข้ามเราเนี่ยจะเป็นถนนนะครับอย่างที่เราบอกไปต้นคลิปเนาะใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องบีบแตรสักการะองค์พ่อปู่งั้นพระองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ หลวงพ่อปู่องค์นี้นะครับในสมัยก่อนเนี่ยท่านไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยท่านอยู่ที่วัดช่องสะเดาวัดช่องสะเดาริมแม่น้ำท่าจีนเหมือนกันนะครับแล้ววัดช่องสะเดาเนี่ยสิ่งก่อสร้างภายในวัดเนี่ยผุพังแล้วก็ทรุดโทรมไปมากนะครับชาวมอญในสมัยก่อนนะ ก็เลยนำพาหลวงพ่อนะครับเป็นองค์ศิลาแลงกับสำริดนะครับลงเรือสำเภาล่องแม่น้ำท่าจีนลงมาเรื่อยๆเพื่อจะหาที่ประดิษฐานใหม่นะพอล่องมาผ่านบริเวณหน้าวัดโกกกากแห่งนี้ในอดีตเนี่ยมันเกิดลมพายุรุนแรงจนไม่สามารถจะเดินเรือต่อไปได้นะครับเอาหลวงพ่อที่เป็นองค์ศิลาแลงเนี่ยขึ้นนะครับขึ้นจากเรือเพราะว่ากลัวน้ำฝนกัดเซาะท่านนะครับและพอคลื่นลมสงบนะครับชาวมอญในขณะนั้นเนี่ยก็ได้จะเอาท่านเนี่ยอัญเชิญลงเรือเพื่อจะล่องเรือต่อไปแต่ปรากฏว่ายกไม่ขึ้น ยกองค์ท่านไม่ขึ้นก็เลยมีชาวมอญหนึ่งในนั้นนะครับตั้งจิตอธิษฐานว่าหากท่านต้องการประดิษฐานในบริเวณนี้นะครับก็ขอให้ยกขึ้นและจะอัญเชิญเข้าพระอุโบสถที่นี่นะครับเหตุครั้งนั้นก็เลยเป็นการที่ตั้งจิตอธิษฐานครับแล้วก็ยกขึ้นพอยกขึ้นก็เลยประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปนะครับประจำพระอุโบสถ สังเกตไหมครับว่าความแปลกของหลวงพ่อพ่อปู่นะครับทำไมท่านถึงต้องสวมแว่นตารู้ไหมในอดีตนะครับที่เราบอกไปแล้วว่าพระองค์นี้ขึ้นมาสมัยเก่านานมากๆแล้วนะครับในสมัย200กว่าปีกว่าแล้วนะครับท่านขึ้นมาเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีการแพทย์เข้ามาเจริญรุ่งเรืองเหมือนสมัยนี้คราวนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุโรคระบาดโรคตาแดงระบาดนะครับชาวบ้านเนี่ยก็เป็นโรคตาแดงกันเยอะมากๆด้วยความศรัทธาในบารมีของพ่อปู่ก็เลยมากราบไหว้ขอพรว่าถ้าหายจากโรคเหล่านั้นนะครับก็จะมาสักการะขอพรจากหลวงปู่นะครับพอขอพรกันแล้วเนี่ยก็ประสบความสำเร็จหายจากโรคเหล่านั้นกันก็เลยนำทองเนี่ยมาปิดตาหลวงปู่จนกระทั่งว่าพระครูธรรมสาครหรือหลวงปู่กับเจ้าวาดในอดีตนะครับอย่างนั้นไม่สวยงามแล้วท่านก็เลย คิดกุศโลบายขึ้นมานะครับให้เอาแว่นตามาสวมหลวงปู่แทนเพื่อไม่ให้ปิดตาท่านเพื่อท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่นได้มากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการถวายแว่นตาดำให้กับหลวงปู่นะครับเพราะว่าความไม่สวยงามในอดีตนั่นเองแต่อีกตำนานหนึ่งหลวงพ่อปู่เนี่ยไปเข้าฝันหลวงปู่กลับนะครับบอกว่าให้ช่วยเอาทองออกจากตาหน่อยจะได้ช่วยเหลือชาวบ้านได้ง่ายขึ้นนะครับอีกตำนานหนึ่งนะดังนั้นมี2ตำนานที่คุณได้รับฟังกันครับสำหรับคนที่บนบานศาลกล่าวหลวงพ่อปู่สำเร็จแล้วบางคนก็เอาแว่นตาแบรนด์เนมแพงๆมาถวายหลวงปู่นะครับก็เลยมีตู้นิรภัยเก็บแว่นตาราคาแพงด้วยนะนี่เป็นจุดหนึ่งที่บ่งบอกถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อปู่นะครับ จากคำบอกเล่าของเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะครับ เคยมีคนมาสักการะนะครับองค์หลวงพ่อปู่เนาะแล้วก็มีคนชอบพูดเหมือนกันนะ 3-4 คนว่าหลวงพ่อปู่อยู่ข้างบนหลวงพ่อปู่อยู่ข้างบนก็เลยมีการความคิดว่าจะยกพระอุโบสถขึ้นนะครับแล้วตอนนั้นยังไม่ได้มีการสร้างอีกชั้นหนึ่งนะครับแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุน้ำท่วมเหมือนกันอย่างในรูปนะครับก็มีน้ำท่วมบ่อยๆรอบพระอุโบสถด้วยก็เลยเป็นที่มาของการสร้างโบสถ์ซ้อนโบสถ์ ที่เราพาทุกคนเข้าไปไหว้ด้านในเนี่ยคือชั้นแรกนะครับโบสถ์เดิมนะแต่ณขณะนี้มีการสร้างโบสถ์อีกชั้นหนึ่งขึ้นไปเนี่ยประมาณสัก10 17 เมตร10 กว่าเมตรเราจำจำนวนตัวเลขไม่ได้แต่สูงมากๆเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปชมกันนะครับว่าโบสถ์ชั้น 2 เป็นยังไงแต่ในขณะที่วันนี้ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยโอกาสของคุณที่ได้มาชมคลิปนี้นะครับกัลยาณมิตรทุกคนที่โอนปัจจัยมานะ เงินของคุณส่วนนั้นเนี่ยนะครับเราจะมาร่วมทำบุญนะครับนี่เป็นการยกช่อฟ้าโบสถ์ด้านบนและฝังลูกนิมิตนะกับด้านล่างนะจุดนี้สำคัญนะครับลูกนิมิตคำว่านิมิตคืออะไรนึกฝันสิ่งใดอธิษฐานแล้วก็ผ่านคลิปนี้นะผมเป็นตัวแทนแปะให้ก็นึกอธิษฐานไปตลอดทั้ง9ลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับขึ้นไปดูพระอุโบสถด้านบนที่เราบอกว่าพิเศษด้วยนะในการยกพระอุโบสถซ้อนพระอุโบสถขึ้นไปเนี่ยด้านบนเนี่ยมีความพิเศษในการสร้างที่แปลกกว่าวัดไหนๆแต่ก่อนที่จะขึ้นไปนะด้านซ้ายด้านขวานะครับเป็นพญามุจลินนาคราชนะครับแล้วก็พญาอนันตนาคราชนะเดี๋ยวเราขอพรองค์พญานาคนะครับเป็นบันไดสวรรค์ขึ้นไปดูพระอุโบสถบนสวรรค์กันนะครับไปครับ ตอนนี้อยู่ที่ชั้น2แล้วนะครับยังไม่ถึงชั้นพระอุโบสถหลังใหม่นะแต่ชั้นนี้พระอาจารย์นะครับท่านทำเป็นนะครับสถานที่ปฏิบัติธรรมซึ่งยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับด้านหน้าแพลนออกไปตรงนี้นะครับจะเห็นเวิ้งน้ำแม่น้ำท่าจีนทั้งหมด นะครับอันนี้คือชั้นบันไดเชื่อมจากชั้น2นะครับขึ้นไปชั้น3ที่เป็นพระอุโบสถแล้วอุบไปก่อนนะครับก่อนจะขึ้นไปบอกได้เลยว่าเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนเพราะว่าพระอุโบสถหลังข้างบนนะครับภาพจิตรกรรมฝาผนังทั้งหมดทั้งมวลมาจากการแกะสลักไม้สัก 100% ไปชมความสวยงามกันครับแม้กระทั่งพื้นที่เราเหยียบอยู่นี้ก็ไม้สักนะไปครับ
Uh-huh.
ครับและนี่คือชั้น3นะครับของพระอุโบสถหลังใหม่นะครับที่จะเป็นไม้สัก ทั้งหลังนะครับด้านหลังเรานะครับจะเป็นจิตรกรรมเทพนมนะครับเป็นศิลปะนูนต่ำแกะสลักสวยงามมากๆคุณจะเห็นความอลังการของด้านบนเนี่ยสวยงามมากๆแม้กระทั่งเสาค้ำพระอุโบสถด้านหน้านะครับดูขนาดนะ นี่ดูนะครับ เห็นตัวเราปะเนี่ยขนาดของเสาพระอุโบสถก็เป็นไม้สักทั้งต้นนะครับเสาหนึ่งเนี่ยแพงมากๆนะครับประมาณ 800,000 กว่าบาทต้นหนึ่งนะครับดังนั้นใช้งบประมาณในการก่อสร้างเยอะมากนะครับบ่งบอกความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อปู่ที่ศรัทธาของมหาชนมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในแต่บอกก่อนนะครับด้านในตรงนี้ ไม่มีไฟนะครับด้วยความระบบไฟเสร็จแต่ ใช้เทคนิคในการปรับแสงให้ระดับหนึ่งไปดูภาพจิตรกรรมฝาผนังแบบแกะสลักนูนต่ำนะครับสวยงามมากๆไปครับ
3, 2, 1.
บริเวณที่ผมยืนอยู่ณขณะนี้นะครับจะเป็นหน้าพระประธานในอนาคตที่จะประดิษฐานตรงนี้นะครับด้านหลังจะเป็นฐานชุกชีนะครับที่จะเป็นการประกอบไม้แกะสลักอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับสวยมากๆเป็นพระเจดีย์จุฬามณีนะครับแล้วก็มีนาคพันอยู่มีต้นโพนะครับแกะสลักเป็นใบโพอยู่ด้านหลังสวยงามมากๆนะครับ ตรงหน้าโบสถ์หลังใหม่นะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นนี่นะที่ชมวิวเห็นแม่น้ำท่าจีนเห็นเวิ้งแม่น้ำที่สวยมากๆอีกหน่อยจะเป็นไฮไลท์สำคัญของทางวัดนี้อันนี้คือไฮไลท์ของทางหน้าวัดนะครับจะเป็นโค้งแม่น้ำท่าจีนที่เป็นหัวโค้งพอดีนะครับตรงข้ามตรงนี้เลยนะส่วนถ้าเกิดเราหันหน้าทางนี้นะครับก็จะเห็นด้านวิวแม่น้ำท่าจีนหันหลังไปนะครับฝั่งนู้นนะก็จะเป็นหน้าพระอุโบสถสวยงามมากๆนะครับลองชมนะ จุดที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าวัดนี้เป็นวัดมอญนะครับทุกๆวัดมอญก็จะมีอะไรครับเสาหงส์นะที่เราเคยพูดไปแล้วใน EP ก่อนๆนะครับอันนี้นะครับจะเป็นสถาปัตยกรรมเสาหงส์นะครับของชาวมอญที่เราจะบอกทุกคนเลยเคยเล่าเคยฟังแล้วนะครับว่า ถ้าสมมุติว่ามีการสร้างวัดเนี่ยชาวมอญจะเชื่อว่าถ้ามีการปักเสาหงส์ลงก่อนเนี่ยจะสามารถทำให้สิ่งก่อสร้างนะครับประสบความสำเร็จไร้อุปสรรคนะครับก็เลยเป็นความเชื่อของชาวมอญนะครับที่ว่าจะสร้างเสาหงส์ในบริเวณที่สร้างวัดนั่นเองนะครับส่วนหงส์เนี่ยนะครับตามความเชื่อโบราณนะจะมีการหันหน้าหงส์ไปทางทิศของหงสาวดีหรือเมืองพม่านั่นเองนะครับ ครับเหมือนในทุกคลิปนะครับที่ผมจะเปิดไพ่สื่อสารพลังงานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับองค์หลวงพ่อปู่ให้นะแต่ณตอนนี้เราอยู่ชั้นบนสุดนะครับของวัดโกกรากนะครับเป็นโบสถ์หลังใหม่โบสถ์ไม้สักสวยงามที่เราพาชมเมื่อสักครู่นะตอนนี้เป็นประตูด้านหลังโบสถ์นะครับขอใช้พื้นที่ในบริเวณนี้นะครับหาพื้นที่ไม่ได้นะครับอาจจะดูขลุกขลักนิดนึงนะโอเคเลือกจากตัวเลขที่ชอบนะครับที่เสี่ยงเซียมซีมาให้นะจะมีเลข2 6 และก็12นะครับ2 6 12เลือกเลยครับ
อะฮะ
คนที่เลือก CMC หมายเลข2นะครับเดี๋ยวผมขอเช็คพลังงานคุณให้นะขอดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่จะอวยพรหรืออยากให้เราบอกอะไรคุณนะครับคนกองนี้ขอดูหน่อยนะ Page of Coin 6 เหรียญโอเค The Emperor แป๊บหนึ่งนะครับ The Magician The Devil โอเค คือ แปลก King of Coin Queen of Coin ขึ้นใต้สำรับคนกองนี้น่าอธิษฐานเรื่องของความสำเร็จและการเงินเยอะมากๆนะครับ สิ่งที่เราบอกคุณได้ก็คือ Page of Coin กับ Six of Coin เนี่ยสละทรัพย์ของคุณเป็นกุศลนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวจะนำพาความมั่นคงความรวยสิ่งที่คุณต้องการเองไพ่ขึ้นแบบนี้ชัดมากๆไพ่6เหรียญเป็นไพ่สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องสละทรัพย์แม้มีอยู่เพียงน้อยนิดนะครับสละทรัพย์แม้มีอยู่เพียงน้อยนิดนะไพ่ขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อความมั่นคงในอนาคตของคุณเองเราไม่รู้ทำไมพูดแบบนี้เนาะแต่ว่า ไพ่แนะนำคุณเนี่ย The Emperor หมายความว่า ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มั่นคงในเรื่องของการงานความสำเร็จความมั่นคงเรื่องของเงินทองให้มีเงินจับจ่ายใช้สอยมากกว่านี้เนี่ย The Magician เนี่ยมันจะมีโอกาสที่ดีให้กับคุณนะซึ่งโอกาสเนี้ย The Magician เนี่ยจะเป็นสิ่งที่คุณได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างคนกองนี้มีพลังงานของการเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างว่าจะเป็นธุรกิจใหม่ๆแฟรนไชส์ใหม่ๆหรือช่องทางทางการเงินใหม่ๆนะครับแต่มันจะมีช่องทางทางการเงินที่คุณจะได้รับใหม่ๆเข้ามาหาคุณคนกองนี้มีสิทธิ์นะคุณจะได้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ด้วยมี Devil กับไพ่ The Magician แล้วก็ไพ่6เหรียญถ้าคุณทำบุญไปแล้วอะไรบางอย่างในช่วงที่คุณเจอคลิปนี้ คุณทำบุญกุศลอะไรไปก็แล้วแต่กุศลเหล่านั้นน่ะมันจะทำให้คุณมีโชคฟุกๆอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราพูดเกี่ยวกับโชคฟุกๆเพราะว่าไพ่มันขึ้นให้อ่านนะครับมีอะไรบอกกับคนกองนี้ได้อีกขออีก3ใบ The Hangman นะครับ King of Cup ความปรารถนาของคุณมันจะได้รับการประทานพร The Star ใบสุดท้ายนะครับลัคนาราศีกุมสิ่งที่พูดได้อีกอย่างหนึ่งทำบุญแล้วอย่าลืมกรวดน้ำคนกองนี้นะครับ The Star เนี่ยกรวดน้ำเพื่อแผ่ใช้น้ำเป็นสื่อในการแผ่บุญกุศลของคุณให้กว้างใหญ่มากกว่าที่เคยเป็นให้ขึ้นแบบนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าการแผ่บุญของคุณไปจะทำให้บุญที่คุณทำมามันหมดลงมีแต่ว่าถ้าคุณแผ่บุญออกไปบุญที่คุณทำมันจะยิ่งส่งเสริมให้คุณมีความสุขกับบุญของคุณมากขึ้นเป็นแบบนี้นะครับเราขอเปิดให้คุณอีก3ใบนะคนกองนี้ The Sun ไพ่3ไม้นะครับนี่ เดี๋ยวหลังจากนี้ ความสำเร็จที่คุณรอคอย มันจะได้รับการเติมเต็ม The Sun 3ไม้ Ace of Cup มันเป็นไพ่ของหนึ่งถ้วยที่แบบสมปรารถนาสิ่งที่คุณปรารถนามันจะสำเร็จสมปรารถนาให้รอคอยอีกไม่นาน3ไม้นะครับ3ไม้การรอคอยนะไพ่ดีจังนะครับมีไพ่ The Sun ขึ้นด้วยนะ โอเคเรามาเปิดไพ่ Angel Answer ให้นะครับมีคำพูดอะไรที่บอกคุณได้อีก3ใบนะคนกองแรก Waiting in the next few months นะครับความโชคดีของคุณจะเกิดขึ้นในอีก 1-2 เดือนข้างหน้านี้นะครับ โอเค ใบสุดท้ายใบนะ you are ready นะครับใบที่2คุณพร้อมรับโชคและความสำเร็จของคุณหรือยัง เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมทำกระแสแห่งบุญให้พร้อมรับความสุขตัวเอง Let go นะครับไม่มีอะไรสามารถหยุดแรงบุญแรงศรัทธานี้ได้ เรามองว่าคนกองนี้แรงบุญกำลังส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จบางอย่างดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่เชื่อในเรื่องบุญกุศลอยู่แล้วทำต่อไปนะ โอเคอ่ะมาดู CMC ของคุณกันครับหมายเลข2 CMC ใบเลข2นะครับใบที่2ต้องกันเหมือนจันฉายเปรียบกับต้นพฤกษาที่คราวตายและกับกายได้เป็นเหมือนเช่นเดิมได้ผลิดอกออกผลใบสว่างไสวต้องน้ำค้างลมเชยลำเพยเสริมเหมือนกระจกบานเก่าเมื่อคราวเดิม ต้องเพิ่มเติมขัดถูจึงดูงามจะทำการสิ่งใดพร้อมใจกันจงผ่อนผันหารือนับถือถามคงสมจิตสมปองทำนองความ ใบนี้ถามความไข้ว่าได้คลายถามลูกหนี้พวกพ้องว่าต้องพบ ถามเรื่องคู่รู้จบไม่สมหมายถามหาลาภว่าดีพาทีทายจบอภิปรายเลข2ทำนองเอ่ยนะครับโอเคนะ คุณดีจริงๆกับคลิปนี้คุณต้องกับวัดนี้ด้วยนะถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าแนะนำนะคนกองนี้มีโอกาสเดินทางมาแปะทองลูกนิมิตวัดนี้หรือผูกผ้าสามสีที่ยอดช่อฟ้าแล้วทำบุญนะครับเขียนชื่อนามสกุลคุณเนี่ย กับหลังคาโบสถ์ที่เนี่ยมันจะดีมากๆเพราะว่าอย่างนี้หลังคาโบสถ์ที่เนี่ยเป็นโบสถ์ที่อยู่สูงมากๆถ้าพูดแบบง่ายๆคือใกล้สวรรค์มากๆเช่นกันนะครับอนุโมทนาบุญครับชาวกองแรกนะครับสำหรับใครที่ชอบการพามูของผมในทุกๆคลิปในแบบนี้นะครับสามารถร่วมกำลังเป็นแรงปัจจัยให้กับทางช่องได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับในเลขบัญชีที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชาวกองที่2นะครับคนที่เลือกเซมซีหมายเลข6นะ ขอดูพลังงานศักดิ์สิทธิ์ครับมีอะไรที่เราบอกคุณชาวกองที่6นะครับชาวกองที่2หมายเลข6ได้บ้างมาดูกันนะ ใบแรกนะครับที่ออกมานะ Page of Cup นะครับ สี่ไม้ถ้าคุณขออะไรที่เป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับในเรื่องของครอบครัวของคุณนะเรื่องความมั่นคงด้านคนรักความรู้สึกหรือเป็นเรื่องของการงานนะครับคุณจะได้สมใจนะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณที่คุณต้องเจอเนี่ยนะครับก็คือ4 9ไม้นะครับความกังวลของคุณเองเนาะดังนั้นสิ่งที่ไพ่ขึ้นนะครับในเซตนี้นะกับคนกองนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณ ที่มันจะเสริมสร้างความมั่นคงกับคุณได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานหรือคนในครอบครัวมีข่าวดีจากคนภายนอกเข้ามาหาคุณให้มีความมั่นคงมากขึ้นนะไม่ว่าหลังจากชมคลิปนี้คุณจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาอย่าลังเลกับสิ่งนั้นไม่ว่าโอกาสนั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะโอกาสเหล่านั้นน่ะมันจะเป็นสิ่งที่เป็นความสำเร็จของคุณเองอย่ากังวลกับโอกาสที่เข้ามาสิ่งที่พูดได้นะอย่ากังวลกับโอกาสที่เข้ามาเพราะว่า8เหรียญใบสุดท้ายเนี่ย เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะถ้าโอกาสเข้ามาแล้วมันง่ายสำหรับคุณอ่ะมันจะไม่ภูมิใจในวันที่มันสำเร็จเพราะว่าโอกาสของคุณมันจะเข้ามาให้คุณก้าวข้าม comfort zone หรือจุดที่คุณเคยสบายตัวมาก่อน แต่พอคุณทำด้วย2มือของคุณแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นความสำเร็จของคุณเองนะครับขออีก2ใบ5ไม้แม้การทำอะไรแบบนั้นมันจะเป็นการทำที่คุณรู้สึกว่ามันขัดอกขัดใจตัวเองในช่วงแรกรู้สึกว่าคนรอบข้างหรือสิ่งที่คุณเริ่มไปทำมันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกมันยากลำบากหรือ toxic กับคนเยอะๆแต่จงรู้ไว้ว่าถ้าคุณทำไปเรื่อยๆผ่านเลเวลของการ toxic ไปได้แล้วเนี่ยผ่านเลเวลอุปสรรคไปได้แล้วเนี่ยมันจะเป็น Queen of Cup ได้อย่างใจหมายนะครับโอเคขอเปิดเพิ่มเติมอีก3ใบนะคนกองที่2นะครับ Queen of Cup Queen of Coin King of Cup นะครับ2ดาบ The Hangman โอเคคนกองนี้มีพลังงานของการได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างถ้าคุณขอเรื่องคู่นะ มีไพ่คู่ขึ้นนะครับ King กับ Queen นะธาตุเหรียญทั้งคู่ธาตุดินนะครับไพ่เหรียญทั้งคู่คุณจะเจอคนที่มาส่งเสริมคุณเป็นคู่ชีวิตของคุณด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคนที่มาส่งเสริมและจะประสบความสำเร็จในชีวิตคู่โดยที่คุณไม่ต้องตัดสินใจมันชัดเจนเองนะครับมี คือคนกองนี้มีโอกาสที่คุณจะเจอคน2คนในเวลาเดียวกันด้วย King of Cup กับ King of Coin นะครับก็คือราชาแห่งใจกับราชาแห่งดินนะคนคนหนึ่งจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆอีกคนคนหนึ่งจะเป็นคนที่นิ่งๆมากๆมีคนจะได้เจอคน2คนนี้คนกองนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะและจะได้เจอเขาเพื่อตัดสินใจบางอย่างที่สำคัญกับคุณเองแต่เรามองว่าคุณจะตัดสินใจถูกทางเลือกคนที่ถูกต้องกับคุณจริงๆเพราะพลังงานสุดท้ายคือ Eight of Swords คือเลือกถูกทางและประสบความสำเร็จนะครับมาดูไพ่ Angel Answer นะครับมีอะไรที่บอกคุณได้อีกไหม แต่คนกองนี้นะครับเรื่องการเงินไม่ขึ้นนะแต่ขึ้นว่าคุณทำงานแล้วจะได้เงินดีๆนะครับโชคฟุกๆไม่มีเหมือนกองแรกนะกองแรกมีโชคฟุกๆนะครับ ขอดูกองนี้หน่อยปึ๊บ Ask for help from another นะครับเดี๋ยวจะมีคำแนะนำจากคนใกล้ตัวของคุณช่วยเหลือคุณในปัญหาที่เจออยู่นะแล้วก็ถ้าคุณเชื่อในสิ่งที่เราพูด you are believe นะครับ you to believe นะ take action นะครับมันจะมีอะไรบางอย่างที่มัน take action ส่งผลต่อชีวิตของคุณในเรื่องของบุคคลที่มาเกี่ยวข้องกับตัวคุณถ้าไพ่ขึ้นว่าถ้าคุณพร้อมหรือยังเนี่ยมันหมายความว่าคุณต้องพร้อมเจอกับคนที่กำลังจะ take action เข้ามาหาคุณบางอย่างด้วยนะคนกองนี้นะครับอ่ะมาดู CMC ของคุณกันหมายเลข6นะครับ ใบที่6โชคดีเป็นสีสันคิดทำการสิ่งใดได้ทุกวันคงสมขวัญสมสุขทุกประการถามหาคู่ร่วมเรียงไว้เคียงข้องว่าได้ข้องหนักหนาฟังว่าขานนะครับแสนจะสุขทุกอย่างทางบันดาลได้พบพานปะพบประสบเลยอีกคนเจ็บก็หายสบายด้วยคงไม่ม้วยชีวาหนาท่านเอ๋ย หมออยู่ทิศอุดรแต่ก่อนเคย ไม่ละเลยคงจะมารักษาเราเห็นไหมครับมันจะมีคนเข้ามาจริงๆนะค่อยกองนี้นะ ขอให้ได้ใบนี้เป็นที่ชื่น ความทุกข์อื่นห่างไกลไม่โขดเขาจงถวายเงินตาค่าของเราอุทิศธรรมบุญสวัสดิ์นิทัศน์เอ่ยนะครับ โอเคทำบุญเป็นการเร่งความสุขให้กับตัวเองนะคนกองนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปพามูในลักษณะแบบนี้ของทางช่องเรานะครับสามารถร่วมเป็นกำลังปัจจัยในการถ่ายทำตรงนี้เพื่อให้ช่องยังสามารถถ่ายทำคลิปแบบนี้ต่อไปได้นะครับสามารถร่วมบุญเป็นค่ารถค่าน้ำมันได้ที่เลขบัญชีที่ทิ้งให้ในขณะนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชาวกองสุดท้ายนะครับคนที่เลือก CMC หมายเลข12นะครับมาดูกันว่าพลังงานไพ่ทาโร่เนี่ยจะบอกกล่าวอะไรคุณได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่อยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะครับมาดูกันนะ ใบแรกนะครับ4ดาบ10ไม้คนกองนี้เป็นพลังงานของความเหนื่อยนะครับ4ดาบ10ไม้นะ Ace of Coin โอเค The Fool พี่นพครับบทสรุปของคุณดีนะคนกองนี้นะครับณตอนนี้พลังงานของคุณเป็น4ดาบกับ10ไม้เป็นความของเป็นคนเป็นกองของคนที่รู้สึกเหนื่อยในปัญหาชีวิตในไม่ได้ปัญหาชีวิตหรอกเป็นเรื่องที่คุณจัดการแล้วต้องทำอ่ะแล้วก็เหนื่อยมากๆ4ดาบกับ10ไม้เนี่ยคือเหนื่อยมากๆในช่วงนี้ของคุณนะครับแต่ว่านะข้อดีของคนกองนี้ก็คือ Ace of Pentacles มันขึ้นนะครับ Ace of Pentacles คืออะไร1เหรียญครับหมายความว่าสิ่งที่คุณเหนื่อยตอนนี้มันเป็นการเริ่มต้นบางอย่างที่เป็นความสุขของคุณในอนาคตมันเป็นการเริ่มต้นที่ต้องเหนื่อย พอการเริ่มต้นที่ต้องเหนื่อยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับไพ่บอกว่าเมื่อเหนื่อยแล้วพักบ้าง The Fool หมายความว่าถ้าเหนื่อยแล้วจงปลดปล่อยตัวเองไปกับสิ่งที่เป็นความสุขกว่านี้นะครับแล้ว Queen of Cups เป็นใบสรุปคือไพ่ดีหมายความว่าถึงตอนนี้คุณจะเหนื่อยในปัญหาที่พบเจออยู่แต่จงรู้ไว้ว่าเมื่อคุณปล่อยความเหนื่อยนี้ให้หายไปได้แล้วเนี่ยเมื่อความเหนื่อยมันหายไปเป็นสนิทปุ๊บ Queen of Cups ความปรารถนาที่ได้ดังใจมันจะกลับเข้ามาแทนที่มันจะหายเหนื่อยเท่านั้นเองนะครับถึงตอนนี้มันเหนื่อยอยู่จริงแต่เดี๋ยวมันจะหายเหนื่อยนะมาดูไพ่เพิ่มเติมกับคนกองนี้นะครับ ขอเปิดอีก3ใบครับThe Hierophant ขึ้นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูคุณอยู่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยประทานพรและดูคุณอยู่ท่านจะพูดอะไรครับ The World สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานความสมบูรณ์และการเริ่มต้นที่ดีวงจรชีวิตใหม่ๆให้กับคุณนะครับ The World The Hierophant 3ไม้ให้รอคอยอีกนิดนึงนะครับไพ่3ไม้ขึ้นนะ The Hierophant 8 ดาบตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลรักษาคุณหรือที่เนี่ยกำลังจะบอกเราว่า ท่านทำให้คุณรู้สึก ท่านจะทำให้คุณรู้สึกแบบไม่อยากยุ่งกับบางสิ่งรู้สึกเหนื่อยกับบางสิ่งถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยกับบางสิ่งมากๆแสดงว่าท่านไม่อยากให้คุณทำสิ่งนั้นหรือไม่อยากให้คุณโฟกัสกับสิ่งนั้นมากเกินไป Nine of Swords กับไพ่ The World เนี่ยคนกองนี้นะครับ ท่านบอกว่านะมีไพ่ The World กับไพ่ Nine of Swords เนี่ยหมายความว่าสิ่งที่คุณเหนื่อยเนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นการเหนื่อยเพื่อความสมบูรณ์ของคุณเองในอนาคตนะครับไพ่เหนื่อยยังขึ้นอยู่นะ Nine of Swords 3ไม้ครับ3ไม้ขยาย Ace of Wands นะไพ่ของการเริ่มต้น คนกองนี้ในประมาณช่วง3อาทิตย์หรือ3เดือน มันจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่เป็นความสำเร็จของคุณนะครับเดี๋ยวเราเปิดให้อีก3ใบ นะครับมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในอีก3เดือน3อาทิตย์3ชั่วโมงนะขอดูหน่อยสิ มีอะไรบอกได้อีกไหมกับคำใบ้เหล่านี้ นี่ The Empress ขึ้นนะครับไพ่ของความสมบูรณ์นะ The Empress 10 ถ้วยนะครับ โอเคในอีก1-3มีเลข3เข้ามาเกี่ยวข้องคนกองนี้นะครับจะได้รับข่าวดีจะได้รับข่าวดีบางอย่างนะครับ The Strength นะมีการขี่ม้าส่งข่าวบางอย่างที่เป็นความสุขความสมบูรณ์ของคุณ The Empress 10 ถ้วยเนี่ย10 ถ้วยเป็นความสมบูรณ์ในครอบครัว10 ถ้วยเป็นความสมบูรณ์ทางความรู้สึกด้วยนะครับไพ่ The Empress ขึ้นด้วยนะเป็นว่าความอุดมสมบูรณ์ที่คุณแบบ จะได้รับแบบคือเป็นไพ่ของแม่หมายความว่า มันจะเป็นความสมบูรณ์ที่คุณจะได้จากการทำงานที่เหนื่อยของคุณนะแต่มันจะได้รับสิ่งนั้นกลับคืนอย่าง 100% ไม่รู้คุณเหนื่อยเรื่องอะไรอยู่นะครับในชีวิตของคุณในช่วงนี้นะ โอเคอ่ะมาดูไพ่ Angel Answer ครับมีอะไรบอกได้อีกไหมคนกองนี้ โอเค ใบ be assertive นะครับจงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำ In the near future เห็นไหมในอนาคตอันใกล้นะครับเนี่ยเราให้น้ำหนักไปที่ประมาณ 3 เดือนหรือ 3 อาทิตย์เนี่ยมีเลข 3 เข้ามาเกี่ยวข้องมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณขออีกใบนึง ปณิธานแห่งความสำเร็จนะครับ Within in the next few months นะครับเห็นไหมไพ่ยังขึ้นเตือนอยู่ 2-3 เดือนข้างหน้า ดังนั้นคนกองนี้มีทรายสำคัญสำคัญที่ 2-3 เดือนข้างหน้าที่จะมีสิ่งสำคัญสำคัญเกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะ จะเป็นสิ่งที่ดีกับคุณเพราะตอนนี้ปัญหาของคุณเยอะจริงๆนะเหนื่อยจริงๆมาดู CMG กันครับ อ่ะ CMG ของคุณนะครับหมายเลข12นะ ใบที่12คนหนึ่งเดินนำหน้าคนหนึ่งว่าตามหลังมาทั้งสอง เปรียบเหมือนกับคนใบ้ในใจปองพูดไม่คล่องแสนยากลำบากคัน ว่าจะมีคนชุบอุปถัมภ์ เหมือนถ้อยคำพาทีคนที่ฝัน เวลาตื่นหายไปร้อนใจครันให้ป่วนปั่นเปล่าๆไม่เข้าการถามหาคู่สมพิรมพักว่าร้ายนักจงแจ้งแถลงสาร ถามเป็นความว่าดีไม่มีปราณถามถึงการเพื่อนรักประจักษ์ใจ ว่าคงจะได้สมอารมณ์นึกที่ตื้นลึกจงแจ้งแถลงไข พบพี่ป้าน้าลุงเพื่อนอาลัย ถามหาลาภสู้ดีเท่านี้เอ่ยนะครับคนกองนี้นะลาภดีทุกอย่างดีเรื่องคู่ไม่ดีอย่างเดียวนะครับส่วนเรื่องอื่นๆในอนาคตเนี่ยไพ่บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนชุบอุปถัมภ์ในอนาคตนะครับมีน้ำหนักที่3เดือนหรือเลข3เข้ามาเกี่ยวข้องจะมีคนดีๆเข้ามาช่วยเหลือคุณในปัญหาอุปสรรคที่คุณเจออยู่ในขณะนี้นะครับโอเคพลังงานประมาณนี้ครับชาวกองสุดท้ายสำหรับใครนะครับที่ชอบการพามูของเราในลักษณะแบบนี้ของทางช่องนะครับสามารถร่วมเป็นกำลังปัจจัยให้กับช่องและทีมงานทุกคนให้ยังสามารถถ่ายทำนะครับในคลิปพามูแบบนี้ต่อไปได้ที่เลขบัญชีด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ